ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องพัสดุกันนะครับ ผมไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงไป้าย
สิ่งที่ผมสั่งมาก็คือขาตั้งกล้องไลฟ์สดนั่นเอง
เป็นแบบ เอ ไอ นะครับผมเป็นเทคโนโลยี
เอ้ย
เทคโนโลยีนะครับผมหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ การติดตามใบหน้า เอ ไอ อัจฉริยะ โฟกัสอัตโนมัติ แล้วก็ใช้งานคู่กับขาตั้งกล้องนะครับ เปิดกันครับ โอ้ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม นี่ สวยมากเลยนะครับ ไป
ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยครับ ทำได้หลายอย่างเลยนะครับผม ถ้าเราชูมืออย่างนี้ คือมันจะติดตามใบหน้าแล้วนะครับ เราหันมาอย่างนี้ อ่ะ อีกครั้งนี้ มันก็จะขยับตามเรามาเลยครับผมนี่ ถ้าเรานะครับผมชูมืออย่างนี้ ก็คือจะกดวิดีโอแล้วมันจะนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วมันก็จะกดให้เรานะครับผม กดปุ่มแล้วก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับนะครับผม มันก็จะติดตามใบหน้าผมอย่างนี้ นี่ มันก็จะติดตามได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผม ก็จะค่อยๆค่ะ เขาก็จะค่อยๆนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ